เขาหรือเปล่าอ่ะ
แหมน่าแปลกนะกล้ามของเขาใหญ่กว่าหัวเจ้าซะอีกอะ
เอา เท่าหน้าข้าซะงั้นน่ะ
จิ้งหวิน ข้าต้องตามหาเจ้าให้เจอ สัตว์ร้ายรับโทษที่ฆ่าจิ้งหวินซะ
<laughs> ท่านครับกำลังมองหาอะไรอยู่เหรอครับ
ข้าอยากได้ศิลาที่ดีที่สุด
อ๋อ ทางงั้นเชิญทางนี้ครับ เชิญครับ นี่เป็นหินอ่องขาวกู่หยางชิงเนี่ยลีที่สุดครับ
ตกลงข้าเอาชิ้นนี้
อ่ะ แล้วจะให้ข้าสลักชื่อบนศิลาว่าอะไรครับ
หลุมศพของปู้จิ้งหวิน
โอ้ โนพอมแพมไม่มีปัญหา
จารึกหลุมศพคือสิ่งสุดท้ายที่ข้าทำให้เจ้าได้
ครับ
มันคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
นายท่านที่เดียวนะครับเชิญทางนี้เลยครับ
ให้ดูนั่นเขามีอาวุธด้วยนะหัวหน้าโชว์อยู่ไหนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ เร็ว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 
ตามไปเร็ว
ไหนล่ะคนที่พกอาวุธอ่ะ
อยู่ข้างบนครับ
นี่เจ้าผมยาวเขาไม่เคยเห็นเจ้ามาก่อนเจ้าเข้าเมืองทางไหน ฮะ
นี่หัวโหนกหรือไงหัวหน้าโชว์ถามว่าเจ้าเข้าเมืองทางไหน
ภูเขาทิศใต้
นี่เจ้าหลอกข้าเหรอฮะทางใต้เป็นหน้าผาและเหวลึกนะ
แล้วข้าเข้ามาทางนั้นไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่สนหรอกว่าจะมาทางไหนข้าจำเป็นจะต้องริบอาวุธของเจ้า
จ๋า
เฮ้ยมันสู้มันสู้มันจะสู้แล้วแล้ว
หัวหน้า
ปล่อยปล่อย
ระวังนะ
ไหวไหมงัดไม่ออก มือ
อย่างนี้ต้องสับแล้ว เฮ้ย หัวหน้ายังไม่ทันขอโทษ
โอ้ยโอ้ เอาจริง ว้ายคมกริบ
มีกระบี่มารับไว้ทัน
นายท่านตอนนี้เมืองเราใช้กฎห้ามพกอาวุธผู้ใดก็ห้ามพกอาวุธทั้งนั้นดาบและกระบี่ไม่มีตาเผลอพลั้งไปทำคนอื่นบาดเจ็บคงจะไม่ดีแน่
กระบี่ผลาญชีวิตความแค้นพลาดชีวิต
คือคือเราทำตามคำสั่งและเก็บไว้ชั่วคราวเท่านั้นนะโอ้ยเจ้าผมยาวนั่นน่ะเก่งน่าดูสงสัยจังว่ามาจากไหน
ท่านเกือบโดนเข้าฝันเขาให้แล้ว
เขาไม่ยอมปล่อยเจ้าไว้แน่
เขาไม่ได้ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุ
ทำไมเยี่ยฟงถึงอยู่ที่นี่
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ข้าไม่สนใจ ใครอยู่ในยุทธภพโดนฆ่าได้ทั้งนั้นเข้าใจไหม
นายหญิงมาโน่น
นายหญิง
อามง เนี่ยคือเยะฟงที่มาจากโลกยุทธภพถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขาต้องสังหารเราทั้งหมดงั้นเราชิงสังหารเขาซะก่อนดีกว่า
ข้าอยากรู้ว่าเขามาที่นี่ทำไม พาเขาเข้ามาข้างใน
เรามาซ่อนตัวที่นี่ก็เพราะต้องการหลีกหนีจากยุทธภพข้าเกรงว่าจะเป็นการเปิดเผยตัวตนของเรา
เหตุผลที่พวกเราซ่อนตัวที่นี่เพื่อหลีกหนีการฆ่าที่ไร้ความปราณี ถ้าระวังหน่อยคงไม่เป็นไร
จอมยุทธจากทั่วยุทธภพและเหล่าพรรคใต้ล่า เพื่อการต่อสู้และปกป้องยุทธภพประมุขของเราท่านสองป้าถูกจิ้งหวินและเยี้ยฟงสังหารพวกเราพรรคใต้ล่ารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง ถึงยังไงยุทธภพก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีท่านสองป้า เรื่องด่วนวันนี้ก็คือตั้งถังหวงเป็นประมุขคนใหม่
ฮะตั้งถังหวงเป็นประมุขเหรอ
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
มันถูกตรงไหนเนี่ยฮะ
เป็นไปได้ยังไงถูกต้องนะ
ไม่ได้ยังไงล่ะเนี่ย
ไม่เหมาะเลยไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวง
ถูกต้องแล้ว ให้ข้าเป็นประมุขเถิด
ฮะตัวหลัง
จะเอา
นั่นตัวหลังนี่
ใช่แน่
จะถูกขับไล่ออกจากยุทธภพตั้งนานแล้วเนี่ย
กล้าดียังไงมาพูดกับประมุขคนใหม่ด้วยน้ำเสียงแบบนี้มีโทษสถานเดียวคือต้องตาย
ไม่มีทางหรอกนะ
นิ้ว
เจ้ารณหาที่เองยุ่งไม่เข้าเรื่องเลย
จงตายซะ
โย่ เฮ้ย เฮ้ย
สิทั้งหัวก็ไม่รู้วิธีดูแลสตรีเลยนะ
เฮ้ย
แม้แต่สาวงามชุบที่คอยติดตามเจ้า
พักใต้ล่า สงป้า เจ้าชอบดูหมิ่นข้าอยู่เรื่อยแล้วเป็นยังไงตายด้วยมือลูกศิษย์ทั้งสอง ลืมตาขึ้นแล้วดูซิว่าใครเป็นเจ้ายุทธแทนเจ้า ข้าไงต้วนหลาง